สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองหกสองนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code แต่วันนี้ไม่ได้เอา คิว อาร์ Code มานะ ก็วันนี้ก็มา นอกสถานที่นะครับ ก็เลยไม่ได้เอามานะครับ ลืมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับวันนี้นะครับ มีพระให้ชมกันหลายองค์นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ อ่าชัดละ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับนี่ ลงรักมานะครับ ลงรักเก่านะครับ รักเก่าๆเลยนะครับนี่ มวลสารชัดเจนนะ รักเก่าๆนะครับ มวลสารเม็ดแดงเม็ดขาวมีเยอะนะครับนี่ พิมพ์สวยนะครับ วงแขนสวยงาม มีเส้น เส้น เส้นบังคับพิมพ์นะครับ ข้างนี้นะครับนี่ติดลางๆนะครับ องค์นี้นะครับ มีหูด้วย องค์นี้นะครับ แบ่งปันกันนะครับ เอา สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ของ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เขาเรียกเอ่อพระ พระ พระ พระผง ผมจำไม่ได้ละ แต่เป็นของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่แหละ น่าจะเป็นขุยๆอย่างนี้นะครับ เป็นขุยๆออกน้ำตาลน้ำตาล วันนี้จะมืดๆหน่อยนะครับ พอดีไม่ได้ ไม่คิดว่าจะมานอนนะ แต่สุดท้ายมันมืดนะครับ ก็เลยได้นอน ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แต่ผมไม่ทราบปีนะ แต่เป็นพระเก่านะครับ องค์นี้เอาแบ่งปันนะครับ ผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปั๊มหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับ รุ่นนี้มีทอทหารด้านหน้านะครับ บัวคมชัด มีเสี้ยนขึ้นตามองค์นะครับ แต่องค์นี้ไม่ไม่ใช่ บล็อกวงเดือนนะ ถ้าเป็น บล็อกวงเดือนตรงทอนี่จะขึ้นเป็นวงเดือนเลยนะครับ มีรอยปั๊มกระแทกแตกตรงนี้มานี่ สวยนะเนี่ยกระแทกแตกไหมสวย มีเสี้ยนเป็นเส้นๆเต็มเลยนะครับเนี่ย ตัวหนังสือคมชัด นี่ครับรูปเต็มๆองค์นะครับ หลวงปู่ทวดปั๊มหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือเล็กนะครับหลังหนังสือเล็ก เอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันนะครับ ผมเอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ มาพร้อมกรอบนะครับ นี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับแต่อาจจะออกวัดอื่นนะ บ้านๆนะครับนี่ เอาออกมาจากเอาออกมาจากนี่เลยนะครับนี่นี่ เก่าๆยังมีเยอะในนี้ ใส่ได้เยอะนะครับในนี้มีเยอะนะพระ เส้นผมชัดนะครับตาคมชัดนะครับ ตาคมชัด ครูบาศรีวิชัยนะปีส่วนปีเนี่ยผมไม่ทราบปีการสร้าง ตัวหนังสือก็ปั๊มซ้อนมาอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยเนี่ยผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ เรียบพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพร้อมเลี่ยมกรอบ รายการต่อไปนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ แต่เรื่องปีการสร้างนี่จะ เหมือนจะเป็นพระยุคปีประมาณปีหนึ่งห้านะครับ มันจะเป็นพระสมเด็จอรหัง ยุคปีหนึ่งห้าอะไรเงี้ยครับ เพราะพิมพ์พิมพ์ทรงนี้ผมก็ ผมก็ยังไม่ไม่เคยเห็นนะส่วนใหญ่ผมจะเห็นพิมพ์ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่เป็นเป็นไม่ใช่พิมพ์แบบเนี้ย หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ สภาพการใช้ก็ ใช้มาน่าดูเหมือนกันเป็นผ้าลงรักมานะครับเนี่ย สภาพเลยยังคงเดิม ยังสวยมาอยู่แต่มวลสารนี่เก่าจริง มวลสารยังกับวัดระฆังนะครับเนี่ย เม็ดขาวเม็ดเทาเม็ดดำนะครับเนี่ย แต่พิมพ์ก็ พิมพ์ด้านหลังนี่คล้ายๆ อ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย องค์นี้นะครับผมเอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ วันนี้มีหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงเอ้ย มีวัดหนองโพวัดหนองหลวงอ๋อวัดหนองหลวงนะครับวัดหนองหลวง สภาพใช้มานะครับนี่ แต่งตะไบจีวรนะครับ ตะไบฐาน มีเม็ดหล่อด้านข้าง องค์นี้จะเป็นเออเป็นพิมพ์ฐานจะเตี้ยๆหน่อยนะครับเนี่ย เป็นเออเขาเรียกว่าฐานสูงหรือฐานเตี้ยเนี่ยน่าจะฐานฐานสูงมากกว่าแต่ว่า ตะไบเก็บ เก็บจนแบบว่าตรงนี้เตี้ยไปเลยนะครับเนี่ย ปกติเตี้ยนี่จะชิดตรงนี้เลยแต่อันนี้ เป็นฐานสูงนะแต่ว่าตะไบ แต่งจนเตี้ยไปเลยนะครับเนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้สวยนะครับสวยถือว่าหล่อสวยนะ ว่าปกติ พระหล่อโบราณเนี่ย กว่าจะหล่อได้เป็นแต่ละองค์เนี่ยโอ้โหให้สวยขนาดนี้ยากนะครับ หล่อนะครับหล่อไม่ค่อยเข้ากันนะครับ ไฟไม่ร้อนพอโลหะหล่อไม่เท่ากันนะครับเนี่ย ก็จะเป็นย่นย่นยับยับมาแบบนี้นะครับ ย่นย่นยับยับเต็มเลยนะ สวย องค์นี้สวยนะครับสวย รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับผมเอา สองพัน นะครับ สองพัน พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหล่อพระ เอ่อ ผมลืมชื่อวัดก่อนถึงวัดหลวงปู่สุขครับเวลาเราแยกจาก ชัยนาทเข้าไปครับ หลวงพ่อโตเรียกหลวงพ่อโตนะครับ ยัน เส้นแตก ขึ้นเป็นเส้นๆเลยนะครับนี่ข้างๆเส้นๆเส้นๆนิ้วคมชัดมากนี่ อ่อนช้อยนะครับ นี่ครับ หูคมชัด ตาหูจมูกติดหมด หลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโตองค์นี้นะครับ ผมผมผมลืมชื่อวัดเนี่ยเป็นพระที่หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับแล้วก็ดังมากนะครับ ผมก่อนผมจะไปวัดหลวงปู่สุขเนี่ยจะผ่านจะผ่านตลอดนะครับ ลืมชื่อวัดแล้ว ลืมได้ไงเราก็ อืม เอาเอาองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันแล้วกันผมเปิด อืมหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ มาแล้วครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่หล่อโบราณ นี่ ดัดช่อ เม็ดหล่อเต็มองค์นะครับ ด้านหลังนี่ติดบ้างไม่ติดบ้างก็แล้วแต่องค์นะ นี่ หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ชินราชนะครับ พิมพ์เขาลาบหรือเปล่า ผมเห็นเรียกกันหลายพิมพ์เหลือเกิน เขาก็จะลาบลาบลงไปอย่างนี้นะครับเนี่ย องค์นี้นะครับพิมพ์ชินราชเนี่ยผมเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระผงนะครับพระผง พระผงมีด้านหลังก็จะมีรอยจานติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับติดน้อยๆหน่อยนี้ ปิดตานะครับปิดตาพระผงฝังเม็ด ผมไม่ทราบว่าเม็ดอะไรนะเนี่ย ของแม่ชีบุญเรือนครับก็เรียกคุณแม่บุญเรือนนะครับ คุณแม่ชีบุญเรือนออกวัดอาวุธนะครับ พระผงผสมมวลสารต่างๆนะครับเนี่ย แล้วก็ฝังอะไรไว้ไม่รู้นะครับมวลสารต่างๆ แม่ชีบุญเรือนนะครับวัดอาวุธนะครับผมเอา สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ ยันยุ่งเนื้อสำริด องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดนะ นิ้วมือคมชัดนะครับ มีคราบดินเบ้าตรงนี้ ดินเบ้านี้ก็โอ้โห วงแขนคมชัดมากนี่มีดินเบ้านะครับ ตามซอกนะครับดิน ยันลึกมาก ตรงนี้มีเม็ดหล่อติดข้างแขน สวยองค์นี้สวยเอาแบ่งปันนะครับผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาสองหน้า ออกวัดบึงทองหลางนะครับทางกทมนะครับกทมนะครับ มีทั้งหลังเรียบแล้วก็หลัง เออไม่ใช่ มีทั้งหลังเรียบแล้วก็เป็นสองหน้าแบบนี้ องค์นี้พิมพ์พิมพ์ลึกมาก มีช่อนะครับนี่ ตัดช่อมา ลึกมากนะครับองค์นี้ผมเอา สามร้อยนะครับสามร้อยพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระรอดนะครับพระรอด พระรอดลำพูน สภาพ สึกสึกมานะ แร่ว่านดอกมะขามเต็มเลยครับแดงๆ พระรอดลำพูนนะครับ สภาพสึก มีเส้นแตกข้างหัวเข่า พอสวยอยู่นะครับพอสวยนะครับ ออกมาจากกระเป๋าแดงๆตรงนี้นะครับนี่นี่กระเป๋าแดงๆนี่ ที่ได้เหมามานะครับ เมื่อวันก่อน พระรอดนะครับผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับ ด้านหลังจะมียันนะแต่ว่าหล่อไม่ค่อยติดนะครับ ตัดช่อมานะ ด้านข้างมีรอยประกบ เป็นผ้าภาคใต้นะแบบนี้เป็นผ้าภาคใต้นะพิมพ์ทรงอย่างนี้ แต่ผมไม่ทราบอาจารย์นะ ว่าภาคใต้นี้เราก็ ดูศิลปะเอานะครับ ศิลปะจะไปทางไหน แต่ว่าจะเป็นของอาจารย์ไหนเนี่ย ลืมไปแล้วนะครับองค์เล็กๆนะครับเลี่ยมทองกำลังน่ารักนะครับ องค์นี้ผมเอา สามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือติดต่อมาทางไลน์นะครับ แอดไลน์มาได้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอา คิว อาร์ Code มาพอดีออกมานอนข้างนอก มาดูพระเสร็จกลับไม่ได้ก็เลยตามเรื่องไปเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ